สวัสดีครับผมปรสิตคาเมล่าและที่เป็นเพื่อนเรียกว่า Parasite คุง
เออเฮ้ยทุกคนในกองทัพคาเมล่าแม่ต้องลืมผมไปแล้วแน่ๆเลย
อ้าวนายเป็นใครเนี่ย
เย้ ไม่แต่รุ่นพี่ก็ด้วยอย่างนั้นเหรอผมเองครับลูกพี่ใน อี พี ที่สี่น่ะ ComputerMan ลูกพี่ลืมผมไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ้าวจำได้แล้ว
เย้จืดจางเหลือเกินเลย
แหมเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยวันนี้มีธุระอะไรยังไงเหรอ
เออคือว่าอย่างนี้นะครับลูกพี่อย่างคุณ CameraMan น่ะก็มีร่าง Titan Cameraman เท่ๆอยู่แม้กระทั่งรุ่นพี่สปีกเกอร์แมนก็มีร่าง Titan ของตัวเองอย่างเท่เลย ไหนจะรุ่นพี่ tv man ที่มีร่าง Titan เป็นลำโพงผสมอยู่ด้วย <laughs> ผมอยากมีร่าง Titan กับเขาบ้างนะรุ่นพี่
อาน่าสงสาร อ้าวสวัสดีเจ้า Parasite คุง อาเจทีวีวูแมน
แล้วนั่นใครนะ โอ้โหจะบ้าตาย
หนักไว้
ผมเองกับคุณทีวีวูแมน ComputerMan ที่คุณมาช่วยผมในตอนท้ายของ อี พี ที่สี่ไงล่ะ
อ๋อ จะไม่ได้อ่ะ
ไอ้จืดจาง
โถถังกะละมังComputerMan อย่างน้อยนายก็มีความสามารถในการประเมินสถานการณ์ที่ดีเยี่ยมนะ
จริงเหรอครับลูกพี่นี่ผมยังมีประโยชน์อยู่ใช่ไหม
อาตอนนี้ยังเนี่ย
เออเฮ้อมันเจ็บช้ำ
พอแล้วเว้ย
ลองคิดดูสิลูกพี่ขนาดคุณทีวีวูแมน ยังมีร่าง Titan เป็นของตัวเองเลย แถมตัวใหญ่กว่าใครเลยด้วย
ช่วยไม่ได้นะหนุ่มๆก็คนมันฮอตนะ
รุ่นพี่ถ้ายังไงผมถึงจะมีร่าง Titan กับเขาบ้างล่ะ
อ่านั่นน่ะสินะเอานายน้องคิดในแง่ดีแต่ละสิทธิ์เองก็ยังไม่มีร่าง Titan เหมือนกันนะไม่เห็นจะต้องคิดอะไรมากเลย
รุ่นพี่เองก็มีร่าง Titan อยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอนี่ยังไงล่ะรุ่นพี่
ว้าจริงด้วย เข้าใจแล้ว ComputerMan
แล้วว่ารุ่นพี่จะสอนการได้ร่าง Titan ให้ผมไม่ใช่ไหมอ่ะ
แต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นความโหดร้ายที่มันจะตกนรกทั้งเป็นที่นายจะต้องอดทนไปตลอดหนึ่งสัปดาห์นายจะต้องไปชนรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์เอาเป็นว่าดื่มน้ำนี่ก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วกัน
นั่นมันกี่แมนเช็คที่ดื่มแล้วตายไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วนายต้องกินจนกว่ามันจะอร่อยแหละ
เป็นยังไงเป็นกันเพื่อร่าง Titan สุดเท่ของเรา
ใช่แล้วเป็นร่าง Titan สุดเท่ อาอย่างอันหันนะ ฟังนายน้องขั้นตอนที่สองนี่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลย ก็นายข้ามทางม้าลายไปฝั่งนู้นได้ก็ถือว่านายสอบผ่านในข้อที่สองเนี่ย
โทรุ่นพี่แค่ข้ามถนนเองมันเรื่องจิ๊บจอยข้ามได้สบายๆเลยด้วยซ้ำลูกพี่
นั่นแหละทำไมนายถึงยังอ่อนหัดComputerMan นายเคยได้ยินชื่อของซีรีส์ Parasite คุงหรือเปล่า
เออซีรีส์นี้ก็ชื่อว่าซีรีส์ Parasite คุงไม่ใช่เหรอครับรุ่นพี่
จะว่าชื่ออะไรมันก็ใช่อยู่แต่จริงๆแล้วเรามีอีกชื่อหนึ่ง Parasite คุงและทางม้าลายของเขา เป็นถนนโล่งๆแบบนี้แต่เมื่อไหร่ที่นายก้าวขาข้ามไปบนทางม้าลายนายก็จะเจอกับปีศาจแห่งท้องถนน มันจะทำอะไรมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เพอเจอนะรุ่นพี่เดี๋ยวผมจะข้ามให้ดูเลย นี่ไงแล้วรุ่นพี่ผมทำได้แล้ว
มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะหรือว่าเจ้าหัวยุงไม่มานะวันนี้ นี่ในฐานะรุ่นพี่เราจะเสียหน้าให้รุ่นน้องไม่ได้ โอเคเราจะได้ละ ComputerMan แล้วจะเดินข้ามให้ดูว่าใช่ โอเคชัดเจนแล้วมันจ่อจงเราแล้วล่ะ ล่าสุดมันขับตึกมาก็ไม่มีอะไรใหญ่กว่าตึกที่มันขับมาแล้วแหละ นี่มันขับอะไรมาวะเนี่ย
อาจะข้ามถนนกระดูกอุกกาบาตซะบ้างสิโว้ย
มันขับอุกกาบาตเลยนะ
โถถังรุ่นพี่
หุบปากไปเลย เอาละค่ะ ComputerMan และในขั้นตอนที่สามนี่จะเป็นการฝึกสมาธินะ
ฝึกสมาธิ อย่างนี้นี่เอง เพื่อที่จะได้เป็นร่าง Titan จะต้องฝึกฝนสมาธิให้ดีด้วยสินะรุ่นพี่ แล้วจะมาทำอะไรเหรอครับ ต้องเป็นการนั่งสมาธิใต้น้ำตกแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ
อาผิดประหารเลย ComputerMan นายลองมองดูด้านหน้านายสิ
เออ นั่นคุณคาเมล่าวูแมนไม่ใช่เหรอ
และสิ่งสำคัญในบททดสอบอย่างที่สามนี้ นายจะต้องเข้าไปคุยกับคาเมล่าวูแมนโดยไม่มีบาดแผลเลย
บาดแผลอย่างนั้นเหรอ
อ่านะเขาไม่เชื่อสินะเอาเป็นว่าได้ช่วยให้ดูเป็นขวัญตาละกันนะได้เลยคาเมล่าวูแมนแชร์แชร์แชร์ค่ะ
อ้าว Parasite คุงเองหรอกเหรอนึกว่าโรคจิตที่ไหนซะอีก
ยังขี้ตกใจเหมือนเดิมเลยนะคาเมล่าวูแมน
ช่วยไม่ได้นี่นาสัญชาตญาณมันพาไปนะเวลาตกใจก็ควักปืนมายิงตลอดเลย
การฝึกสมาธิในบททดสอบที่สามก็มีเท่านี้แหละ ComputerMan
สมกับเป็นรุ่นพี่จริงๆ มีสมาธิอยู่กับตัวตลอดเวลาถึงขนาดหลบกระสุนได้ทุกทิศทุกทางอย่างนี้สุดยอดไปเลย
เอาละการฝึกทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละนะ ComputerMan ยังไงก็ลองปรับใช้ดูนะ
ผมจะพยายามให้เต็มที่เลยครับ
นายจะต้องจินตนาการถึง Titan ที่นายอยากจะเป็น อย่างเช่นว่าอยากให้มันมีความสามารถอะไรบ้างนะและนายอยากได้ Titan แบบไหนอย่างนั้นเหรอ
เออแบบที่ผมอยากได้อย่างนั้นเหรอครับ อย่างแรกเลยก็อยากได้ลำโพงแบบรุ่นพี่สปีกเกอร์แมน แล้วก็มีจอทีวีแบบรุ่นพี่ tv man ที่ใช้ stun skibidi toilet ด้วย แล้วก็มีปืนเท่ๆแบบรุ่นพี่คาเมล่าแมนติดอยู่ที่แขนด้วยจะยิ่งดีเลย
ไอ้ลงทุกตัวเลยนี่หว่า หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อที่จะรวมทุกอย่างในตัวนายคนเดียวขอเพียงแค่นายมีความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นนายจะต้องเป็นในสิ่งที่นายอยากเป็นได้แน่นอน ComputerMan
ผมรับรองเลยว่าผมจะกลายเป็น Titan ComputerMan สุดเท่ให้ได้เลย หนึ่งอาทิตย์ต่อมา
อ้าว ComputerMan ไงได้ดูได้เยอะขนาดนั้นเลยเนี่ย
แน่นอนครับรุ่นพี่ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาผมกิน Grimace Shake ทุกวันเลย และตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากๆไปเลยด้วย
หรือว่าจะดีฝึกถึงขั้นสูงสุดเลยอย่างนั้นเหรอ
หลับได้หมดเลยด้วย
นี่มันสมาธิดีสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วครับรุ่นพี่ตลอดระยะเวลานี้ผมแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แต่ว่านะรุ่นพี่ถึงแม้ว่าผมจะฝึกฝนมากเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เห็นวี่แววของการเป็น Titan ของผมเลยอะ หรือว่าผมจะขาดอะไรบางอย่างไปกันแน่นะเนี่ย
ว้าฮ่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 า สวัสดีพวก cameraman ทั้งหลายผมไม่คิดสินะว่าข้าจะกลับมาเปิดตัวได้อย่างอลังการขนาดนี้พวกแกก็ไม่เคยเห็นส้วมหุ่นยนต์สินะ
ตัวใหญ่มากไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องชิงลงมือเฮ้ย
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิดเดียว ว่าแต่ว่าเตาพลังงานตรงกลางของนายเนี่ยฉันขอจะได้ไหมฮ่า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  อย่าพยายามดีกว่านะ Titan tv man บอกกี่ครั้งแล้วว่าลำแสงยูวีของแกนะมันใช้ไม่ได้กับพวก Skibidi แล้วเฟ้ย เอาละจบสิ้นกันแล้วนะกองทัพ cameraman
ไม่นะทุกคน ออกมาเลย Titan ComputerMan
หรือว่า เหตุผลที่เจ้านายยังเรียก Titan ComputerMan ออกมาไม่ได้คือสถานการณ์คับขันที่เป็นห่วงพวกพ้องสินะ
เฮ้ย Titan ตัวใหม่แห่งกองทัพคาเมล่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วข้าคือ Titan ComputerMan ยอมแพ้ซะเถอะจีแมน
เฮ้ยน่าขำสิ้นดีงั้นเจอลำแสงเลเซอร์หน่อยเป็นยังไง ย่า
แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะคอมพิวเตอร์ทำการประมวลผล ทำลายเจ้าแขนนั่นก่อนสินะ
เฮ้ย นี่มันปืนอะไรกันเนี่ย
เอาละปิดฉากแล้วนะจีแมน
อ้าแสบตา ว้า ฝากไว้ก่อนเถอะ Titan ComputerMan
นายทำได้แล้วนะ ComputerMan เป็น Titan ที่เอาความสามารถทั้งสามตัวมารวมกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เอาว่าแต่ว่านอกจากความสามารถของ tv man ที่นายเอามาใช้แล้ว นายยังไม่ได้ใช้ความสามารถของสปีกเกอร์แมนที่เป็นลำโพงเลยนี่นะ เออรุ่นพี่ครับผมว่าเรื่องนั้นอย่าพึ่งเลยดีกว่า ไหนๆนายก็มี Titan แล้วช่วยโชว์ความสามารถของสปีกเกอร์แมนให้เราดูหน่อยได้ไหม เออก็ได้ครับ จัดเลยเพื่อน เนื่องจากอานุภาพมันรุนแรงเกินไปจนมันระเบิดไปเลยล่ะครับรุ่นพี่
อายังไม่สมบูรณ์ดีทีนะ